ลักษณะของผู้ที่เกิดราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ ด้านดี เป็นคนมีเสน่ห์ ทันสมัย มีอารมณ์สุนทรี มีความเป็นศิลปินในตนเอง กล้าแสดงออก แต่หากดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งไม่ดี จะเป็นคนเจ้าชู้ ใช้เงินเก่ง อยากมีอยากได้ ไม่สนใจสังคม ไพ่ประจำตัวของชาวราศีพฤษภ คือ The Hierophant หรือไพ่พระสังฆราช มีลักษณะเหมือนนักบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตา รักความสงบและสันติสุข เป็นคนหนักแน่น มีความอดทนอดกลั้น เยือกเย็น สุขุม อ่อนโยน สามารถทนความเหน็ดเหนื่อยตรากตรำได้มากกว่าคนอื่น เป็นราศีแห่งความมั่นคงถาวร ไม่ชอบเป็นคนริเริ่ม แต่เป็นนักปฏิบัติ ชอบเก็บสะสม รวบรวม เป็นคนว่านอนสอนง่าย ชอบแก้ไขปัญหาด้วยไม้นวม มีลักษณะโอนอ่อนผ่อนตาม บางครั้งเมื่ออยู่ในสังคมที่ไม่ดี อาจจะคล้อยตามไปบ้าง แต่เมื่อความรู้สึกชั่วดีกลับมา จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแนวทางชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ด้วยตนเอง เป็นคนมีความทะเยอทะยาน มักใหญ่ไฟสูงอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ หากคิดทำการสิ่งใดแล้ว มักจะอดทนรอคอยจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อย่าคิดว่าชาวราศีนี้เป็นคนหลอกง่าย เพราะตอนแรกอาจจะดูเหมือนเชื่อถือ แต่ภายหลังจะจับข้อเท็จจริงได้ เป็นคนค่อนข้างขี้เกรงใจ จึงมักต้องเสียใจกับการกระทำของผู้อื่นอยู่บ่อยๆ เป็นคนที่สนใจสิ่งแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ โดยจะไม่ปล่อยให้สิ่งน่ารู้นั้นผ่านไปได้ง่ายๆ มีอารมณ์ละเอียดอ่อน เข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของศิลปะต่างๆได้โดยธรรมชาติ จึงสามารถพูดคุยกับผู้รู้ได้เป็นอย่างดี เป็นคนมีเสน่ห์ต่อมิตรสหาย ให้การต้อนรับผู้มาเยือนอย่างดี เพราะนิสัยขี้โอชอบความหรูหราโออา เป็นมิตรที่ให้ความเห็นอกเห็นใจ ใครที่มาปรับทุกข์ จะได้รับการปลอบประโลมให้คลายทุกข์ และหากช่วยได้ จะช่วยในทันที รอคอยความรักที่ซื่อสัตย์แท้จริงสักครั้ง แต่ด้วยความที่เป็นคนดื้อเงียบ ขี้สงสัย เปลี่ยนแปลงยาก ไม่โรแมนติก ช่างเลือก จึงมักไม่ค่อยสมหวังในความรัก